สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ MeRider นะครับ วันนี้ก็ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Mitsubishi Outlander PHEV นะครับที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวรถ ด้านนอกภายในและก็ ตัวระบบเครื่องยนต์ที่อยู่ภายในนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีที่เขาให้มานี่เรียกว่าจัดเต็มจริงๆนะครับผมกับ ระบบ PHEV นะครับผมแล้วที่อยู่ข้างหน้าเราตอนนี้นะครับก็คือ Mitsubishi Outlander นะฮะ PHEV นะครับผม ซึ่งมาในรูปแบบของรถ SUV แบบครอบครัวนะฮะ Plug-in Hybrid EV ด้วยนะครับ รูปร่างเขาก็จะดู เหลี่ยมๆคมสันนะครับ แล้วก็ นะครับในสไตล์ของรถ SUV แบบครอบครัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของเขากันดีกว่านะครับ เริ่มจากเดี๋ยวมาดูเริ่มจาก ไฟหน้ากันเลยดีกว่านะฮะ ไฟหน้าก็มาเป็นแบบ Full LED แบบโปรเจคเตอร์นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับผม แล้วก็มีไฟ daytime running light ตรงนี้นะครับ ไฟ daytime ตรงนี้นะฮะ พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผมแบบ Full LED ด้วยเช่นกันนะฮะ ลูกค้ามาดูรถกันเยอะเลยนะครับในงานวันนี้นะครับ กระโปรงหน้านะก็มีคำว่า Outlander บนกระโปรงหน้าด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับผม กระจังหน้านะครับเป็นแบบ โครเมียมผสมแบบ สีสโมกนะครับกระจังหน้ารุ่นนี้จะมีเฉพาะใน Outlander เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ซ้ายขวานี่เลยนะครับ ซึ่งจะมาช่วยในการระบบการชะลอรถนะครับผมแล้วก็ เตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราไปเจาะลึกกันอีกทีนะว่า เป็นยังไงนะครับ เรามาดูที่ล้อนะครับผม อันนี้เป็นล้ออัลลอยนะครับ แล้วก็ ยางเป็นของดันลอปนะครับ ขนาดขอบ 18 นะครับผม ขนาดยาง 225/55 R18 นะครับ อันนี้ลักษณะของยางนะครับดันลอป on road แน่นอนนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ Full LED เช่นกันนะครับ แล้วก็มีระบบของ กล้องมองข้างรถนะครับ ซึ่งคันนี้จะมาในระบบของรถ มุมกล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับ การจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับ สวยงามนะครับผมตรงนี้นะฮะ รุ่นที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นตัวของ GT Premium นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าสังเกตได้ง่ายๆว่าเป็นรุ่นไหนเนี่ยเป็นรุ่น GT Premium ก็คือก็จะมี ตัวด้านบนนี้นะครับผม สามารถไปตกแต่งเพิ่มนะครับ ติดแหลกติดอุปกรณ์เสริมได้นะครับ เพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพิ่ม กระเป๋าสัมภาระด้านบนได้เลยนะครับ แผงด้านล่างก็เป็นโครเมียมนะครับ สวยงามตรงนี้เลยนะฮะ ไปครับ ซึ่งด้านหลังตัวรถนะครับ ตรงกระจกด้านหลังนี้นะครับ จะมี ระบบขับเคลื่อนของเขาคือ SAWC นะครับ ก็คือ Super All Wheel Control นะครับ ก็คือ การส่งกำลัง การขับเคลื่อนไปทั้ง 4 ล้อนะครับ เพื่อให้การ ควบคุมรถแล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ดีมากขึ้นนะครับผม เขาจะมีเป็น SW อยู่ตรง SAWC ตรงกระจกด้านหลังนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผมถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะ กดปุ่มเปิดปิดได้นะครับ ฝาท้ายนะครับ อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับเห็นในรีวิวมีช้า และมีการป้องกันการ ประตูหนีบได้ด้วยนะครับพอเรามากั้นไว้อย่างเงี้ยเขาจะขึ้นกลับที่เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น outlet ชาร์จไฟนะครับผมตัวชาร์จไฟ AC 1,500 วัตต์นะครับผม ก็สามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปที่กำลังไฟไม่เกิน 1,500 วัตต์ได้นะครับผม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรงท้ายด้วยนะครับ ตัวไฟท้ายก็เป็น Full LED เช่นกันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ด้านบนก็จะเป็น ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ตรงนี้สูงหน่อย มีกล้องมองหลังด้วยนะครับผม แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับผมตรงกระจกข้างนะครับ ก็จะมีระบบ เตือนสำหรับจุดอับสายตานะครับ เวลารถมีเข้ามาด้านข้างในจุดที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ก็จะมีเตือน ระบบตรงนี้นะครับ เป็นอีกความปลอดภัยด้วยนะครับผม แล้วก็มีเสาอากาศนะครับ เป็นทรงครีบฉลามนะครับผมตรงนี้นะฮะ นะครับ ประหยัดได้ถึง 52 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มีการทดสอบมาแล้วนะครับ เป็นการอ้างอิงการทดสอบนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าครับ ตัวเบาะนะครับ นิ่ม เป็นลายแบบไดมอนด์นะครับผม ตัวเบาะสามารถปรับระดับได้นะครับนี่ สามารถปรับระดับได้นะครับ มีตัวโยกตรงนี้นะแล้วก็ค่อยๆปรับระดับนะครับ มีพนักพิงและก็วางแก้วน้ำ2ใบได้นะครับ แล้วก็ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่นะฮะแล้วก็มีอีกเช่นเคยนะครับ มี outlet AC 1,500 วัตต์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ผู้โดยสารนั่งทำงานไว้ด้วยชาร์จไฟไปได้ด้วยนะครับผม ลองนั่งดูนะครับ สูงผม 183 เซนติเมตรนะฮะ อ๋อ เราลอง มีที่พิงนะครับ นี่ปรับได้นะครับ โอเคไหม เพื่อนว่าไงผมว่า เหลือๆนะฮะตรงนี้เหลือๆนิดนึงแล้วก็นั่งสบายนะครับผมนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวเราลองไปปรับเดี๋ยวเราลองปรับเบาะข้างหน้าดูนะครับว่า ถ้าเกิดเบาะข้างหน้าปรับสุดแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ ผมปรับระยะเบาะข้างหน้านะครับจนสุดเลยนะครับผม ก็ ยังได้อยู่นะนี่คือ ปรับจนสุดเลยนะครับอันนี้ข้างหน้าเบาะหน้าปรับไปข้างหน้าจนสุดแล้วเหมือนกันนะครับพื้นที่ก็จะกว้างอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค สบายครับ โอเคผมนั่งลองนั่งสบาย นั่งพิงลงไปเลยแล้วยังไม่พอนะครับตัวเบาะสามารถที่จะ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวลองดูซิทำไงงัดขึ้นงัดขึ้นอย่างนี้นะครับงัดขึ้นจนสุด แล้วก็ยกด้านหลังขึ้นนะฮะโยกมาข้างหน้าอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ แล้วเราก็ปรับตัวเอนเบาะนะครับจนสุด และดึงเข้าลงมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเพิ่มพื้นที่วางเบาะได้แล้วนะครับวางของสัมภาระด้านหลังได้เลยนะครับ เก็บทำยังไงดึงขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผลักเข้าลงไปก่อนนะครับผลักตัวเขาเฉียงเฉียงลงไปก่อนนะครับมันมีล็อกของเขาอยู่ตรงนี้ด้านหลังนะครับ ผลักลงไปอย่างนี้นี่ สุดยอดครับผมเพิ่มพื้นที่เก็บของสัมภาระได้สำหรับ มีของเยอะๆแล้วก็ถ้าเกิดมีผู้โดยสารก็พับ จากการเก็บเบาะไว้เหมือนเดิมนะครับผม เบาะหน้านะครับผมก็ โซนหน้าก็สวยนะครับผม ตัวเบาะนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าปรับทิศทางยังไงบ้างนี่นะครับปื๊ดนะฮะ เอนได้นะครับนี่เอนลงไปแล้ว นี่ฮะสุดยอดนะครับ นั่งสบายๆครับ นี่ครับ ส่วนสูง183เซนนะครับหัวเข่าก็เว้นประมาณนี้เว้นระยะประมาณนี้นะครับ สามารถปรับสูตรได้นะฮะ ถ้าสุดผมก็จะกว้างขึ้นอีกนะครับผมนี่นะ มีความปลอดภัย ถุงลมนิรภัย7จุดนะครับผม นี่นะฮะ ตัวไฟก็ เป็นแบบธรรมดานะครับสีเหลืองๆอำพันนะครับ นี่นะฮะ สับตัว คันเกียร์นะครับเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับผม นี่นะฮะ มีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านบนที่บอกไปมี Eco ระบบ Eco นะครับผม ตรงนี้เปิดออกมาปุ๊บกดลงไปนะฮะนี่ กดลงไปเปิดออกมาวางแก้วน้ำ2ใบได้ อันนี้ก็เป็นลักษณะหน้าตากุญแจของเขานะครับผม เปิดล็อก เปิดฝากระโปรงท้ายได้นะครับ Keyless นะครับผมแล้วก็มีปุ่ม Start เครื่อง ทางด้านนี้นะครับผม ตัวพวงมาลัยก็เป็นแบบ Multi Function นะครับ รูปร่างคล้ายกับ Mitsubishi Pajero Sport เลยนะครับผมนี่นะฮะ โอ้ย ซึ่งการที่เราจะใช้กำลังไฟ 1,500 วัตต์ตรงนั้นได้นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปเสียบตรง outlet ตรงห้องผู้โดยสาร แล้วก็ทางด้านหลัง 2 จุดที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับผม เราต้องมากดปุ่มนี้ก่อนนะครับ กดเขาให้เกิดเป็นไฟสีเขียวนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่เปิดให้เขาเป็นไฟสีเขียวแล้วเราไปเสียบเนี่ยมันจะ อุปกรณ์ไฟฟ้าจะไม่ติดนะฮะเนี่ยต้องกดให้เขาเป็นสีเขียวก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเป็นEco Mode นะครับ ช่วยเรื่องในการประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แอร์แบ่งแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับผม ตรงนี้ลายตรงนี้สวยมากนะครับ แล้วก็เข้ากับตัวด้านหน้าตรง ด้านผู้โดยสารด้านข้างคนขับนะครับ มีจอแสดงผลตรงนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาลึกซึ้งเราดูรายละเอียดคร่าวๆนอกรถและในตัวรถกันก่อนนะครับ นี่ครับเขามีเซ็นเซอร์นะครับเนี่ยว่าผมนั่งอยู่นะฮะ เขามีกล้องวงจรปิด ไม่ใช่ครับผมคล้ายๆกล้องวงจรปิดก็คือเป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ในรถนะครับ มีเซ็นเซอร์จับดูนะครับว่าเราล็อกรถเนี่ย มีใครอยู่ในรถหรือเปล่าป้องกันการโจรกรรมเขาก็แจ้งเตือนเรานะครับแล้วก็ช่วยป้องกันเวลาเราลืม เด็กไว้ในรถได้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะเหมือนกล้องวงจรปิดเลยนะครับ นี่ผมนั่งนะครับตัวนี้ไฟไม่แดงผมนั่งปุ๊บไฟแจ้งเตือนขึ้นทันทีเลยนะครับว่ายังไม่ได้คาดเข็มขัดด้วย นี่ครับแล้วเขาเปิดแล้วนะครับสำหรับ ห้องเครื่องสำหรับเจ้า Outlander PHEV นะฮะมา มีอะไรบ้าง อ่ะ หน้าตาห้องเครื่องตอนนี้มันมีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้างครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับผมต้องบอกก่อนครับตอนนี้เครื่องยนต์ของเราครับทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก
ครับผม
ทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักและมอเตอร์ของเราเป็นมอเตอร์ twin motor ก็คือหน้าและหลัง
มีหน้าและหลังเลยนะครับ
ใช่แล้วรถของเราไม่มีเกียร์ครับต้องบอกงี้
ไม่มีเกียร์นะครับผม
ทำงานในการส่งกำลังไฟฟ้าที่มอเตอร์ 100% ก็คือส่งกำลังเต็มเหยียบเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับเหมือนรถทามิยา
ครับผม ครับ ครับผม
feel ถ้าคิดอะไรไม่ออกนึกถึงรถกอล์ฟ แต่เป็นรถกอล์ฟที่มีแรงม้าถึง305แรงม้า
ครับผม
ตัวเครื่องยนต์ครับมีหน้าที่2ทำงานอยู่2อย่างคือทำในส่วนของการเป็น generator ในการชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่
ครับ
ครับและอีกอันหนึงคือส่งกำลังในรอบสูง เขาจะมีในส่วนของเฟืองเกียร์ครับที่เราขบในรอบปลายมีความเร็วเกิน335กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็ทำงานร่วมกัน parallel mode
อ๋อ
ตัวรถทำงานอยู่3โหมดครับโหมดแรกคือ
ครับ
EV mode ก็คือไฟฟ้า 100% โหมดต่อมาคือ
ครับผม
Series mode ก็คือการที่เครื่องยนต์ติดและชาร์จแบตกลับเข้าไปเพิ่มกำลังให้มอเตอร์
ครับ
ครับผมโหมดสุดท้ายคือ parallel ครับก็คือทำงานควบคู่กันไปเลย
อ๋อ ครับผม
305แรงม้าจะมาที่ parallel mode ปกติแล้วตัวเครื่องยนต์128แรงม้าครับ
ครับ
ที่ล้อหน้าอยู่ที่82แรงม้า แล้วก็ที่ล้อหลังที่เป็นมอเตอร์ก็อยู่ที่95แรงม้าครับผม
อืม ครับ
รวมเป็น305แรงม้านั่นเองครับผม
อ่าครับผม
ตอนนี้เราติดเครื่องอยู่ครับสังเกตเลยไม่มีเสียงเพราะเราไม่ได้ใช้เครื่องยนต์สตาร์ท
อ๋อ
เราใช้ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าสตาร์ทเท่านั้น
เงียบมากนะครับเพื่อนๆ
ตัวคอมแอร์ก็เช่นเดียวกันครับคอมแอร์ก็จะอยู่ที่มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นคอมแอร์ไฟฟ้าแบบ ก็สามารถเปิดแอร์ได้เลยโดยที่เครื่องยนต์ไม่ติด
อันนี้ถามโดยไม่รู้นะครับปกติคอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะ
อยู่กับเครื่องยนต์เป็นคอมแอร์
เสียงดังเหมือนกันใช่ไหมครับและตอนนี้เขาเงียบ
ใช่ครับอันนี้เป็น ครับผมเป็นอินเวอร์เตอร์ครับผม
อ๋อครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ยหม้อน้ำไม่ติดเครื่องยนต์ไม่ติดครับหม้อน้ำไม่ร้อน
ครับผม
จับได้เลยครับผมไม่ร้อน
ขออนุญาตแตะนะครับติดเครื่องมาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย
ครับผม
ไม่ร้อนครับผม
สิ่งที่เราจะรู้สึกได้ว่ามันติดเครื่องอยู่ก็เราเห็นที่น้ำหล่อเย็นทำงานครับ
นะครับเขาเด้นดุกดิกดุกดิกอยู่นะครับ
น้ำหล่อเย็นเขาจะวนเข้าไปในอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แล้วระบายความร้อนตัวอินเวอร์เตอร์ตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะไม่ร้อนนะครับเนี่ยอุ่นๆเต็มที่
ตามท่อตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
เต็มที่ก็จะอุ่นๆนะครับ
เข้าไป ได้ครับอุ่นนิดเดียวครับผม
อุ่นจริงๆอุ่นนิดนึงนิดเดียวเองครับนิดเดียวเอง
ใช่ เขาเรียกสตาร์ทตั้งแต่9 โมงครับพี่
อ๋อสตาร์ทตั้งแต่9 โมงเช้าตอนนี้ 11 โมงกว่าแล้วนะฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวดูแบตเตอรี่ได้ครับว่ามันลดไปนิดเดียวเท่านั้นเองไม่ได้ลดไปเยอะครับผมเราจ่ายไฟให้กับตัวน้องเขาทอด
ครับผม อ๋อ
นี่อยู่เดี๋ยวพี่ได้อธิบายไปขั้นต้น
ติดเครื่องด้วยและจ่ายตอนนี้จ่ายไฟด้วยนะครับสำหรับตัวเตาบาร์บีคิวไฟฟ้าตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ แบตเตอรี่จะลดไปเท่านี้แบตเตอรี่ตอนเช้าไม่เต็มนะครับ
ครับ
จะส่งอยู่ขีดหนึ่งตอนนี้จะเหลือลดไปเท่านี้เอง
ตรงไหนนะครับตัวแบตเตอรี่นะฮะ
นี่ครับผม
แบตเตอรี่นี่ถ้าเราชาร์จเต็มเนี่ย
อ๋อตรงกลาง
ครับผม
วิ่งได้กี่กิโล
นะครับ
55 กิโลเมตรครับ
55 กิโลอ๋อ
ใช่ครับ
ครับตัวแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับผม หน้าจอมีแจ้งเตือนนะครับ เปิดประตูทิ้งไว้อยู่แล้วก็เปิด กระโปรงหลังไว้นะครับ
พี่เห็นสีเขียวไหมในจุดนี้
ครับ
ที่เป็นสีเขียวทั้งหมดตรงนี้
ครับ
ถ้าพี่เลี้ยงคันเร่งให้มันอยู่ที่สีเขียวทั้งหมดอะครับมันจะเป็นไฟฟ้า 100% ตลอดเวลา
อ๋อ
เราสามารถทำความเร็วกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าได้ถึง 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยที่เครื่องยนต์ไม่ติด
ครับ
แต่ถ้าเราเหยียบคันเร่งหรือเร่งแซงครับแล้วเข็มมันเกินสีเขียวขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มันจะเข้าสู่ city mode ที่ผมบอกเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาครับแต่ชาร์จแบตเตอรี่กลับ
ชาร์จแบตกลับให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมรวมถึงถ้าเราเหยียบคันเร่งหรือว่าเรากดโหมดสปอร์ตเนี่ย
ครับ
รถจะเป็น parallel mode ทันทีก็คือเครื่องยนต์ติดพร้อมทำงานครับผม
อืม 100%เครื่องยนต์ไปเลยนะครับ
ใช่ครับผมและตัวนี้สามารถสั่งการชาร์จได้พี่ในตัวรถเนี่ย พี่ขับอยู่ พี่รู้สึกว่าแบตเตอรี่พี่พร่องแล้ว
ครับ
พี่กดทีแรกมันจะ save ก่อนคำว่า save คืออะไร save มันคือการที่พี่มีระดับแบตเตอรี่เท่านี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วพี่ขับไปเนี่ยมันก็จะรักษาแบตเตอรี่ไว้เท่านี้โดยการที่มันจะแอบสตาร์ทเครื่องขึ้นมา เพื่อรักษาระดับแบตไว้แต่ถ้าเรายังไม่พอใจเรากดทีมันจะชาร์จครับเครื่องยนต์ติดแล้วครับ
อ๋อ ครับ
นี่คือเสียงเครื่องยนต์ติด
เยี่ยมมากเลยครับโอ้โห
เครื่องยนต์จะติดมา แล้วมันจะส่งไฟอยู่ที่10 กิโลวัตต์กำลังชาร์จกลับ
ครับผม
ถ้าเราชาร์จอยู่ประมาณนี้โดยที่รถจอดอยู่เฉยๆใช้เวลาชั่วโมงครึ่งก็เต็มแล้ว
อืม
แต่ถ้าเราขับอยู่ครับใช้เวลาไม่เกิน40 นาทีก็เต็มแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม ฝั่งปิดก็ง่ายครับแค่กดปิดเดี๋ยวมันก็ดีดกลับ
ครับผม
แต่นี่เครื่องมันเย็นครับมันจะอุ่นเครื่องไปเลยทีเดียว เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็ดีดกลับไปเอง
ครับ
ครับผม
นะก็เป็น
เห็นไหมตอนนี้เครื่องยนต์ก็ดัง
ความเข้าใจของการ ขับขี่ประมาณนี้เลยนะฮะ
ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่ครับผม
ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ
หลังจากการกดชาร์จเนื่องจากเครื่องยนต์มันเย็นครับเวลาผมปิดสั่งปิดไปแล้วมันก็เลยติดเครื่องอุ่นเครื่องไปเลยทีเดียวเพราะวันนี้ไม่ได้สตาร์ทเลย
อ๋อครับผม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆโดยประมาณนะครับ กับการ มาดูตัวรถของทาง Mitsubishi Outlander นะครับ PHEV นะครับผม มาในรูปแบบของ SUV และรถครอบครัวนะฮะ ไปออกทริปไปป่า มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไปไม่ต้องกลัวนะฮะทำกินได้สบายไม่ต้องไปก่อกองไฟนั่งเอาหินเคาะหรือว่าหมุนไม้นะครับผม โอเค วันนี้ก็เป็นเรื่องราวโดยประมาณของ Mitsubishi Outlander นะครับ PHEV นะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆชอบก็กด like กด Share กับคลิปนี้นะครับแล้วกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมกับ MeRider นะฮะ เดี๋ยวกันพบกันใหม่กับคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ